สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระเครื่องมั่งมี อี พี ที่ห้าสิบสี่ค่ะ วันนี้น้องมีพาบ้านราคาพิเศษมาแบ่งปันพี่ๆ รายการละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง ก่อนอื่นเลยน้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องมั่งมี ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด ค่ะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพระเครื่องมั่งมีกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ อ่า เป็นหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ๆนะ เรียมมาให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ อืม อ่ะ กล้องไม่โฟกัสเนาะ อ่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เรียมมาให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ หากชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะ วัดห้วยด้วนนะ นี่นะ อ่ะ ข้างหลังนะคะ จะเป็นอ่าปีนักษัตริย์นะพี่ๆนะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดรายการที่สองนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นอ่าพระร่วงรางปืนนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องซูมให้ดูชัดๆเลยนะ นี่นะคะ เป็นปรางยืนนะพี่ๆนะ นี่นะคะ หากชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะ นี่ค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆนะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ๆ เป็นแปะแผ่นเงินนะ แล้วก็อ่าเป็นเขียนอักขระยันต์นะพี่ๆนะ นี่นะ พี่ๆลองดูกันนะคะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ ปิดตาเก่าๆเลยนะ อ่า ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ นี่นะ เรียมอยู่ในกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ตอนที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หก เป็น เหรียญหลวงพ่อเอียนะพี่ๆนะ ใส่อยู่ในกรอบอ่า กรอบอ่าน้องน่าน่าจะเป็นกระไหล่เงินนะพี่ๆนะ อ่า เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆนะลองชมลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะเรียก ให้ไปพร้อมกรอบเลยนะพี่ๆนะ ตอนที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดอาจจะเป็นพระเปริมลำพูนนะพี่ๆ เป็นเนื้อดินเผานะ อ่าลองซูมให้ดูชัดๆกันเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ หากชื่นชอบถูกใจยังไงนะโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะตอนที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ดูซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะอ่ะ พี่ๆลองดูนะคะนี่นะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ หากพี่ๆต้องการรูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะสามารถทักแจ้งน้องมาได้เลยนะในไลน์นะคะพี่ๆนะ เอาถามนะคะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่เก้าค่ะรายการที่เก้าเป็นอ่า พระรอดนะพี่ๆนะ หากถูกใจยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะ อ่าให้ดูตูดสักนิดนึงอ่า ตอนนี้รายการที่สิบค่ะรายการที่สิบ เป็นสิ่งนะคะพี่ๆนะสิ่งโลหะนะ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะค่อนข้างมีน้ำหนักนิด หน่อยเลย อ่าค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะพี่ๆนะ เรียมมาให้อยู่ในกรอบพลาสติกเลยนะ นี่นะพี่ๆนะ อ่า ให้ดูเลยนะ อ่า นี่นะคะพี่ๆนะ ตอนนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่ๆนะ อ่า เก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะ นี่นะ นี่น่าจะฐานนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สิบสองจ้า สิบสองเป็นอาหลวงพ่อโต๊ะนะ อ่ะ อาหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นแบบอ่าดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ตารางตรงนี้นะคะพี่ๆนะ เหมือนดาฝังตะกรุดด้วยนะ ลองชมอ่าลองลองดูกันนะคะพี่ๆนะ อ่าต่อกันที่รายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ว นะเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆ ดูเก่าๆเลยนะ เตรียมมาให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นอ่า ลูกอมชานหมากนะพี่ๆ ลูกอมชานหมากของหลวงพ่อทบนะคะ นี่นะ ดูเก่าเลยนะ ดูเก่าเลยนะพี่ๆนะ นี่ เตรียมอ่าอยู่ในกรอบเลยนะ เก่าๆเลยนะ ตอนที่รายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะพี่ๆ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ นี่นะ พิมพ์ปกโพนะพี่ๆ เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่อ่า สิบหก สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆนะ ให้ดูชัดๆเลยนะ นี่นะพี่ๆ หากชอบถูกใจยังไงนะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ นี่นะคะเลี่ยมมาให้อยู่ในกรอบพลาสติกใสๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูนะ ฐานอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆนะ หากต้องการรูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะพี่ๆ นี่นะ ต่อนี้รายการที่สิบแปดค่ะสิบแปด สิบแปดเป็นพระกิ่งนะพี่ๆนะ พระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะคะดู ให้ดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังนะพี่ๆ เตรียมมาให้อยู่ในกรอบพลาสติกสวยๆกันเลยต่อกันที่รายการที่สิบเก้าค่ะสิบเก้าเป็น อ่า ลูกลูกอมผงนะพี่ๆนะ ลูกอมผงพุทธคุณนะคะพี่ๆนะ ออกสีทองๆนะคะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะต่อกันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นอ่าเจ้าสัวซุ้มระฆังนะคะพี่ๆนะ นี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ลอง หากชอบถูกใจยังไงนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตอนที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อเสือนะอ่ะลอง ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อเสือ ของหลวงพ่อเสือดำนะพี่ๆนะน้อง หากน้องพูดผิดยังไงนะคะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ แต่น้องว่าน่าน่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อเสือเสือดำนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะใต้ฐานนะคะพี่ๆนะ อ่า พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ กล้อง อ่า ยี่อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆวัดหนองโพนะ นี่นะคะ ด้านหลังนะพี่ๆ เรียมมาให้อยู่ในกรอบเลยนะ ในกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามจ้ะยี่สิบสามเป็นพระ พระปรางขี่อ่า พระปานขี่ไก่นะหลวงพ่อปานนะขี่ไก่ อ่าไม่ใช่สิ <laughs> หลวงพ่อปานขี่ปลาจีนอ่าต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ อ่าหลวงพ่อปานขี่ปลาจีนนะคะพี่ๆนะ ดูนะ อ่าต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆเป็นอ่าสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะ อ่า ต่อกันที่ราย รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า เป็นหลวงพ่อรวยนะพี่ๆนะ ดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ หลวงพ่อรวยวัด อ่า วัดในไร่นะคะพี่ๆ หากน้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ อ่า ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหก จะเป็น อ่า เสือเขาควายนะพี่ๆ เสือเขาควายแกะอุดกลิ่งนะคะพี่ๆนะ ของหลวงพ่อกลวยนะพี่ๆ ด้าน อ่า นี่ ด้าน ด้าน ด้านฐานนะพี่ๆนะ จะเหมือนอุด อุดกิ่งไว้นะคะพี่ๆนะ ดูนะ เรียมอยู่ในกรอบพลาสติกสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ อ่า ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ ยี่สิบเจ็ดนะ เป็นขุนแผน พระขุนแผนนะพี่ๆ ด้านหลังนะจะแปะแผ่นทองนะพี่ๆนะ แล้วก็ลงยันอักขระนะพี่ๆนะ อ่า ดูแบบ อ่า เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆ ยี่สิบแปดเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะพี่ๆนะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่ๆนะ ยี่สิบเก้า เป็น พระลีลายอดอัฏฐา ยอดอัฏฐารถพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆนะ เป็นซุ้มไข่ปลานะ ดู ดูเก่าๆนะพี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะพี่ๆ หากน้องพูดผิดอายยังไงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะ ตอนที่รายการที่สามสิบค่ะ เป็น อ่า พญาเต่าเรือนนะพี่ๆ อ่า นี่นะคะ หากชื่นชอบถูกใจยังไงนะพี่ๆนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะพี่ๆ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะ นี่นะคะพี่ๆ ตอนที่รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ด เป็นสมเด็จนะ สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆ เลี่ยมให้อยู่ในกรอบดูเก่าๆเลยนะ ดูเก่านะพี่นะ แต่เหมือนจะไม่เก่ามากเท่าไหร่นะพี่ๆนะ อ่า แต่กรอบนี่เก่า ดูเก่าแน่นอนเลยพี่ๆนะ ลองเลือก อ่า ลองชม ลองพิจารณากันดูนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบสองนะพี่ๆ สามสิบสองเป็น อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ นี่นะ หากต้องการรูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ พี่ๆลองดูนะคะ ผ่านนะพี่ๆนะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สามสิบสามค่ะ สามสิบสามเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ เรียมมาให้อยู่ในกรอบพลาสติกสวยๆกันเลยนะจ๊ะ อ่า กล้องไม่โฟกัสนะพี่ๆนะ นะ นะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่เป็นตะกรุดนะพี่นะ เป็นตะกรุดถักเชือกนะพี่ๆ เนี่ยนะ เป็น อ่า สองห่วงนะพี่ๆนะ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบห้านะพี่ๆ สามสิบห้าเป็นพระสมเด็จนะ นี่นะคะ <coughs> ด้านหลังนะพี่ๆนะ เรียมมาให้คุณในกรอบ ในกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ แค่กรอบก็สวยแล้วนะพี่นะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สามสิบหก สามสิบหกนะพี่ๆ สามสิบหกเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะพี่ๆนะ อ่า ด้านหลัง ดูเก่านะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะ ตอนที่รายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่ๆ สามสิบเจ็ดเป็น อ่า หลวงปู่ทิมนะพี่ๆ เป็นเหรียญนั่งพานนะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญนี่น่าจะเป็น อ่ากาไหล่เงินนะพี่ๆนะ น่าจะนะ น้องไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เลี่ยมเลี่ยมมาอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะคะ อ่ะ ไม่โฟกัสเดี๋ยวน้องกดให้มัน อ่ะต่อกันที่รายการที่สามสิบแปด สามสิบแปดเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะ มันมันสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ แวววับเลยนะอ่า มีแปะแผ่นทองด้วยนะจ๊ะพี่ๆนะ อ่า ต่อกันที่รายการที่สามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้าเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะพี่นะ นี่นะด้านหลังนะคะพี่ ก็ถูกใจยังไงนะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ หรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบค่ะสี่สิบเป็นพระรอดนะคะ พระรอดอ่า ลำพูนนะพี่ๆนะ ดูเก่านะพี่นะ หากชอบถูกใจยังไงนะคะโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางอีกนะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ สี่สิบเอ็ดเป็นพระเปิดโลกนะคะ เป็นพระเปิดโลกเนื้อดินนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบสองค่ะสี่สิบสองเป็นพระคุณแผนนะพี่ๆ พระคุณแผนดูเก่านะพี่ๆนะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆหากชื่นชอบยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบสามค่ะสี่สิบสามเป็นจอบเล็กนะพี่ๆจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะ นี่นะคะรายการที่สี่สิบสามนะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ สี่สิบสี่เป็นอ่าปิดตายันยุ่งนะพี่ๆเรียมมาให้อยู่ในกรอบพลาสติกใสๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะ หากชื่นชอบยังไงนะคะทุกรายการนะคะพี่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าเป็นรูปหล่อปู่ฤาษีอ่ารูปหล่อปู่ฤาษีนะ อ่า ค่อนข้างอ่ามีน้ำหนักนะคะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะคะ น้องไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะคะ แต่พี่ๆลองอชมกันดูนะคะพี่ๆนะ ดูเก่านะพี่ๆค่อนข้างมีน้ำหนักเลยอ่าใต้ฐานนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ สามสิบหกอ่าไม่ใช่สี่สิบหกค่ะอ่าต้องขออภัยนะคะพี่ๆนะ สับสนรายการนิดนึงอ่าอ่าต่อกันที่รายการที่สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหก เป็นพระยอดชุมพล อ่า พระยอดขุนพลอ่าน้องแม่พูดผิดเนาะอ่าพระยอดขุนพลนะพี่ๆนะ ของเป็นชินเงินนะพี่ๆพระยอดขุนพลชินเงินอ่าที่ลพบุรีนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะอ่าต่อกันที่รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะสิบเจ็ดนะ เป็นพระสมเด็จนะพี่ๆดูเก่านะอ่าดูเก่าอยู่นะเลี่ยมมาให้อยู่ในกรอบเลยนะพี่ๆนะ กรอบก็ดูเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆนะ นี่นะอ่าต่อกันที่รายการที่สามอ่าสี่สิบแปดนะคะสี่สิบแปดนะอ่าเป็นพระนาคปกนะพี่ๆนะ เลี่ยมมาให้อยู่ในกรอบเงินสวยๆเลยนะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะดูเก่านะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะ ด้านหน้าอ่าจะเป็นแบบอ่าเหมือน เหมือนเป็นเงินนะพี่เป็นนะคะน้องไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ข้างหลังนี่คือดูเก่าเลยนะพี่ๆนะอ่าเรียมมาให้พร้อมกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่สามสิบเก้านะอ่าไม่ใช่สี่สิบเก้าอ่าสี่สิบเก้านะพี่ๆต้องขออภัยนะพี่ๆนะพูดผิดสิบเก้าอ่าสี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆหลวงพ่อเงิน ลงยาสวยๆเลยนะคะ ลงยาสวยๆเลยนะ นี่นะคะอ่าวัดวังตะโกนะพี่ๆวัดวังตะโกที่พิจิตรนะพี่ๆนะ ดูแบบอ่าดูเก่านะพี่ๆนะ อยู่ในกรอบสวย อยู่ในกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ เนี่ยนะลงยาสวยๆเลยนะ ต่อ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าสิบนะพี่ๆรายการสุดท้ายแล้วนะรายการที่ห้าสิบค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆนะ เลี่ยมมาให้พร้อมกรอบพลาสติกนะพี่ๆสวยๆกันเลยนะหากชอบถูกใจยังไงนะพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะหรือพี่ๆท่านใดอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะสามารถ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรที่น้องให้ไว้นะคะเข้ามาได้เลยนะ ก็ จบกันไปแล้วนะคะกับ อี พี ที่ห้าสิบสี่นะพี่ๆ ทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะก็ก่อนก่อนจบคลิปเนี่ยน้องขอฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าพระเครื่องมั่งมีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ขอน้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ